บทที่ 377 555 ดีดีดียายหนูนี่เป็นคนแข็งแรงและร่าเริงดีจริง เสียงพูดคุยอย่างกับตาและหลานดังขึ้นภายในห้องทำงานของผู้บริหารองค์กรเดอะโฮนแอเชอร์ที่พาพี่สาวมาแนะนำตัวกับลุงชอนเขาได้ปล่อยให้ทั้งสองคุยกัน ส่วนตัวของเขาก็มาทดลองใช้งาน skill ปลด limit การเรียนรู้ที่เพิ่งซื้อมา ก่อนจะพบว่ามันเป็น skill ที่น่ากลัวมากเพราะสิ่งที่เขาเรียนรู้จะถูกบังคับให้เข้าใจในทันที ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลการวิจัยการกลายพันธุ์ของมนุษย์ที่เขาไม่รู้เรื่องเลย ต่อให้พยายามทำความเข้าใจมันก็ยังเป็นเรื่องที่เขาต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ แต่ skill ปลด limit การเรียนรู้ทำให้เขาเข้าใจเพียงแค่อ่านหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วยิ่งเขาอ่านมันซ้ำๆความเข้าใจของเขาก็จะถูกเติมเต็มเรื่อยๆจนกลายเป็นความเชี่ยวชาญ เขาจึงเข้าใจได้ว่าทำไมพี่สาวของเขาถึงเสนอตัวช่วยงานทีมวิจัยเพราะการที่เธอเป็นหน่วยพิเศษอัลฟามาก่อนทำให้เธอเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ด้วย skill ปลด limit การเรียนรู้จึงทำให้เธอมีความเชี่ยวชาญชุดเกราะพอสมควร ต้องมีข้อมูลก่อนถึงจะเกิดการเรียนรู้สินะ แอเชอร์สรุป skill เฉพาะตัวของพี่สาวจากนั้นเขาก็นำ skill เร่งความคิดมาผสมรวมกัน ด้วยสิ่งนี้จะทำให้เขาสามารถเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เดิมที skill เร่งความคิดเขาซื้อมา เพื่อเร่งการตอบสนองของสมองเท่านั้น แต่เมื่อมันรวมกันกับ skill ของพี่สาวทำให้ เขารู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการเรียนรู้ที่มากขึ้นแล้วยิ่งเขามี Force Control รูปแบบวิเคราะห์เชิงโครงสร้างระดับ 3 ร่วมด้วยอีกทำให้เขาแทบจะไม่ใช่มนุษย์ หากนำไปใช้ในการต่อสู้อีกฝ่ายจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยถ้ามันใช้ท่าโจมตีเดิมๆแต่เขาคิดว่าการต่อสู้ต่อจากนี้ไปคงไม่เหมือนเดิม เนื่องจาก Controller ถูกสร้างมาจากเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน เหล่าตัวที่ถูกสั่งให้เป็นทหารตั้งแต่เกิดพวกมันมีความเชี่ยวชาญในการฆ่า หากจะให้เขาเปรียบเทียบพวกมันก็เหมือนมนุษย์ที่มี skill ปรมาจารย์ติดตัว ด้วยการมี skill ของพี่สาวแอเชอร์จึงคิดว่าเขาน่าจะได้เปรียบยิ่งขน หนูขอตัวก่อนนะคะลุงชอน ไว้ว่างๆหนูจะมาเยี่ยม ขอบคุณสำหรับการดูแลแอเชอร์ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ เรื่องเล็กน้อยไม่ต้องใส่ใจหรอกแม่หนู ถ้าเบื่อก็มาเล่นกับลุงได้ทุกเมื่อ แอเชอร์เดินกลับเข้าไปหาพี่สาวจากนั้นเขาได้บอกลุงชอนให้เตรียมตัวพร้อมกับมอบข้อมูลที่จำเป็นให้ลุงชอนได้ทำความเข้าใจ การมาของ Controller ทางฝั่งลุงชอนก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเช่นกัน งานใหญ่อีกแล้วสินะ หวังว่าพวกมันจะมาหลังจากที่เรากวาดล้างองค์กรคนนกสีแดงเลือดได้นะ ผมก็คิดอย่างนั้น ผมไปก่อนนะครับลุงชอน แอเชอร์พาพี่สาวเปิดระบบล่องหนหายตัวไปจากองค์กรเดอะโฮน การมีหน่วยพิเศษดาวมฤตยูแวะเวียนเข้าไปในองค์กรใดองค์กรหนึ่งมากเกินไปจะทำให้หลายกลุ่มอำนาจหาเรื่องได้ นี่แอเชอร์ พี่ว่าสงครามครั้งนี้โอกาสที่เราจะแพ้ Controller สูงมากๆหากเราไม่มีสิ่งที่ทรงพลังพอจะเจาะทะลวงการป้องกันของแร่ระดับ 16 ได้ มนุษย์ในตอนนี้จะต้องแพ้แน่นอน แอเรียลที่ได้อ่านข้อมูลทุกอย่างเริ่มเท้าคางด้วยความวิตกเมื่อนึกไปถึงอนาคตที่พวกเขาจะต้องปะทะกับ Controller ทางฝั่งแอเชอร์เขาอยากจะสร้างสิ่งที่ทรงพลังขึ้นมาเช่นกัน เพียงแต่ว่าการอัปเกรดอุปกรณ์จนมีพลังต่อสู้ 16 ดาวนั้นเขาทำไม่ได้ ตอนนี้ระบบของเขาเป็นเพียงระบบหนึ่ง 1 13 ดาวเพียงเท่านั้น หากจะอัปเกรดอุปกรณ์ให้เป็น 14 ดาวเขาจำเป็นต้องใช้ Force Energy 10,000 หน่วย หากจะอัปเกรดเป็นระดับ 15 ดาว เขาจะต้องมี Force Energy 100,000 หน่วยสำหรับการอัปเกรดอาวุธ 16 ดาวจำเป็นต้องใช้ Force Energy 1 ล้านหน่วย ด้วยจำนวน Force Energy ที่ต้องใช้มากมายมหาศาล ตอนนี้เขาจึงคิดว่าเป็นทางยากลำบากของความก้าวหน้าในการสร้างเทคโนโลยีสำหรับชุดเกราะที่ใช้คอในการอัปเกรดนี้ บนโลกก็ยังไม่มีการตรวจพบคอ 16 ดาวแอเชอร์จึงคิดว่าสงครามที่กำลังจะเกิด อาวุธชุดเกราะที่ใช้งานคงจะอยู่ราว 15 ดาว หากมีอาวุธ 16 ดาว ปรากฏมันก็คงจะเป็นไพ่ตายเพราะสร้างได้ยาก ผมคิดว่ามันคงจะเป็นแบบนั้น มนุษย์จะต้องแพ้แน่ แต่ถ้ามนุษย์สามารถกระจายชุดเกราะ 14 ดาว และ 15 ดาวให้กับทหารได้ทุกคนผมคิดว่าโอกาสชนะของเราก็คงจะมีมากเช่นกัน แต่ก็นะ พี่สาวคิดว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ ลองมองไปยังสหพันธ์ที่ไม่มีเทคโนโลยีมากพอในการสร้างชุดเกราะ 15 ดาวสิ พวกเขาจะต้องสลายไปแน่นอน และบนโลกของเรามีเพียงไม่กี่สหพันธ์เท่านั้นที่มีความสามารถในการสร้างชุดเกราะ 15 ดาวออกมาได้ แต่พวกเขาก็ถูกจำกัดในเรื่องทรัพยากรที่ใช้สร้างอีก แอเชอร์มองไปยังยานรบของเขา รอบๆยานรบหุ้มเอาไว้ด้วยเกราะความแข็งระดับ 16 ที่นับว่าเป็นแร่หายากเนื่องจากเจอได้เพียงแค่ยานของคอนโทรลเลอร์เท่านั้น หากเขาถอดเกราะเหล่านี้ออกแล้วนำไปมอบให้สหพันธ์สร้างชุดเกราะคงจะได้หลายหมื่นตัว พี่แอเรียลคิดว่ากองกำลังของสหพันธ์ดาวเหนือ และเวเบรียมถ้านำมาสู้กันพี่ว่าใครจะชนะ สหพันธ์ดาวเหนือสิ จากจำนวนชุดเกราะ 15 ดาวที่มีเยอะกว่ายังไงก็ชนะ ชนะแบบไหนครับ ขาดรอย หรือว่าหอบขึ้นคอ พี่ว่าก็น่าจะยากอยู่นะหากจะเอาชนะ เอาเป็นว่าต้องเสียคนไปราวครึ่งถึงจะเอาชนะสหพันธ์เวเบรียมได้ แล้วถ้าผมนำแร่ระดับ 16 ไปสร้างชุดเกราะให้มีชุดเกราะที่มีพลังในการป้องกัน ระดับ 16 ขึ้นมาราว 20,000 ตัว พี่คิดว่าจะเป็นยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ก็ชนะง่ายขึ้นจำนวนคนตายอาจจะลดเหลือแค่ 20-30% ก็ได้ ว่าแต่จะเอาแร่หายากแบบนั้นมาจากไหนล่ะ ยานรบของผมไง มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีการป้องกันสูงที่สุดในสหพันธ์ดาวเหนือเลยนะ หา พี่ก็นึกว่ามันเป็นเกราะ 15 ปกติเท่านั้น ไม่คิดว่าจะมีมากจนเอามาหุ้มยานลำใหญ่ขนาดนี้ได้ แอเรียลพูดออกมาด้วยท่าทางตกใจตื่น หากคำนวณแล้วเธอคิดว่าชุดเกราะที่มีการป้องกันระดับ 16 คงไม่ได้เพิ่มมาเพียง 20,000 หากใช้เกราะทั้งหมดของยานน่าจะได้ราว 4-5 หมื่นตัว แต่ผมก็ไม่คิดจะให้ทั้งหมดหรอกนะเพราะมันจะทำให้ผมขาดการสนับสนุนจากยาน ผมว่าจะยอมเสียสละหลังคาเท่านั้น ส่วนใต้ยานและรอบข้างยังเหลือไว้เท่าเดิม อย่างน้อยๆก็ให้มันได้เป็นเครื่องยิงสนับสนุนผมจากบนฟ้านานๆ หากเราหาได้หนึ่งครั้งมันก็ต้องมีครั้งที่สอง ให้หมดก็อันตรายกับตัวของเรา เพราะงั้นเก็บไว้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ก็น่าจะดีเช่นกัน พลังทำลายของยานรบก็ไม่น้อยกว่าชุดเกราะ 15 ดาวเลย งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ สิ่งนี้จะใช้ติดต่อกับผมได้ตลอดเวลา แอเรียลจับไปยังศีรษะของเธอหลังจากได้ยินเสียงของแอเชอร์ เธอตกใจนึกว่าถูกฝัง nanobot เอาไว้ในหัวสมอง เมื่อรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ skill ของแอเชอร์เธอจึงยิ้มออกมา ระวังตัวด้วย ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ นายต่างหากที่อย่าไปไหนไกล พี่ก็เหมือนกัน ผมขี้เกียจตามหาอย่าออกไปไหนไกลอีกล่ะ แอเรียลชี้หน้าด่าแอเชอร์ที่บินหายไป ก่อนที่เธอจะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งออกเมื่อเห็นน้องชายโตขึ้น อย่างไรก็ตามเธอกลับต้องทำอย่างหนึ่งให้แอเชอร์ สิ่งที่เธอต้องทำคือการรวบคุมข้อมูลยานคอนโทรลเลอร์จากข้อมูลของทั้งสี่สหพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นสหพันธ์ดาวเหนือ สหพันธ์สิงโตทองคำ สหพันธ์เวเบริยม และสหพันธ์เอเชียน เธอจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลของมันมาให้หมด ต่อให้มันจะเป็นจุดตกของยานคอนโทรลเลอร์หรือจะเป็นเพียงร่องรอยก็ต้องตามหาให้ได้ ซากยานที่ถูกทิ้งไว้ ก็เช่นกันเพราะของเหล่านี้ทำให้พวกเธอสามารถเก็บเทคโนโลยี และแร่จากยานคอนโทรลเลอร์มาใช้ป้องกันสหพันธ์ได้ แจ้งเตือน ตรวจพบคลื่นพลังงานห่างออกไป 1,000 เมตร แอเชอร์หยุดบินพลางมองจ้องไปยังพื้นที่ตรงหน้า ทั้งที่มันเป็นป่าเขา และอยู่ห่างจากสหพันธ์มิตรอีกหลายพันกิโลเมตรกลับมีสัญญาณกระจายออกมาอบเขา จึงตรวจจับสัญญาณเหล่านั้นดูก่อนจะพบว่าพวกมันเป็นสัญญาณสื่อสารเท่านั้น ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ที่นี่ก็แล้วกัน น่าจะปลอดภัยที่สุด แอเชอร์เข้าไปในร้านค้าระบบตรวจสอบดูว่าร้านค้าในส่วนของคอนโทรลเลอร์มี เครื่องมือที่เขาต้องการ หรือไม่ กระทั่งเขาพบเข้ากับเครื่องส่งสัญญาณเหมือนใน ข้อมูลที่ยานขนส่งระบุให้คอนโทรลเลอร์สร้างมันขึ้นมา แอเชอร์ไม่รอช้านำมันออกมาติดตั้งด้านนอกแล้วรอดูผลการทำงานของมันในทันที อยู่คนละคลื่นสัญญาณ และใช้พลังงานคนละรูปแบบสินะถึงได้ใช้ร่วมกันไม่ได้ การทดลองของแอเชอร์นับว่าล้มเหลว เขาทดลองใช้เครื่องส่งสัญญาณการสื่อสารของคอนโทรลเลอร์จับสัญญาณที่ส่งออกมาจากสหพันธ์มิตรผลที่ได้คือมันไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ แอเชอร์จึงนำอุปกรณ์สื่อสารที่เก็บเอาไว้ออกมาทดลอง ตรวจจับสัญญาณสื่อสารคอนโทรลเลอร์ที่ส่งออกไป ปรากฏว่าทุกอย่างตรวจจับสัญญาณสื่อสารของคอนโทรลเลอร์ไม่ได้เช่นกัน แอเชอร์ที่ได้ตัวอย่างสัญญาณอันแปลกประหลาดที่คอนโทรลเลอร์ใช้สื่อสาร เขาจึงบอกให้ระบบตรวจจับเอาไว้เพื่อที่มันจะได้ใช้ในอนาคต คงต้องปล่อยมันไว้ที่นี่สินะ แอเชอร์ขุดหลุมฝังจากนั้นเขาก็นำหน้าจอสำหรับตรวจสอบการทำงานของเครื่องติดตัวไปด้วย จากคำอธิบายการทำงานของมันสร้างความตกใจให้กับแอเชอร์ไม่น้อยเพราะสัญญาณระหว่างเครื่องส่งสัญญาณ และหน้าจอตรวจสอบสถานการณ์ทำงานของเครื่องสามารถอยู่ห่างกันได้หลายพันกิโลเมตรโดยไม่จำเป็นต้องใช้ดาวเทียม หรือเสาสัญญาณจำนวนมากเพื่อกระจายคลื่นสัญญาณ การที่เขาต้องทิ้งเครื่องส่งสัญญาณเอาไว้ที่นี่ก็เพราะมันยังตรวจจับอะไรไม่ได้ เดิมทีเขาคิดจะใช้มันตรวจจับคลื่นสัญญาณคอนโทรลที่สหพันธ์มิตรกลองดูว่าคอนโทรลเลอร์ตื่นขึ้นมาแล้ว หรือยัง ปรากฏว่ามันยังตรวจจับอะไรไม่ได้แอเชอร์จึงปล่อยให้มันกระจายสัญญาณต่อไป การไม่มีดาวเทียม และเสาสัญญาณเชื่อมต่อคงต้องให้เวลาสักวันในการเชื่อมต่อกับสัญญาณอื่นๆพรึกแอเชอร์มุ่งหน้าเข้าสู่เขตที่พักอาศัยของสหพันธ์มิตรอีกครั้งหลังจากติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ ถึงมันจะถูกระบุว่าเป็นเครื่องส่งสัญญาณก็ตาม แอเชอร์กลับจำกัดการทำงานของมันให้เป็นเพียงแค่เครื่องที่เอาไว้ตรวจจับสัญญาณเท่านั้น หากเขาไม่จำกัดจะเป็นตัวของเขาเองที่เปิดระบบสื่อสารคอนโทรลเลอร์จนทำให้พวกมันสื่อสารกันได้ เหมือนที่พี่สาวบอกจริงๆ แอเชอร์มองจ้องไปยังเขตที่พักอาศัย พบว่ามันถูกป้องกันเอาไว้ด้วย barrier ขนาดใหญ่ เขาจึงทะลวงพื้นดินต่อไปเช่นเดิมเพื่อหลบเซ็นเซอร์บนพื้นดินที่มากกว่าใต้ดิน บทที่ 178 เชิญผู้อาวุโสทุกท่าน งานเลี้ยงครั้งนี้พวกเราเหล่าผู้อาวุโสสูงสุดต้องขอขอบคุณการทำงานตลอดเวลาที่ผ่านมาจนในที่สุดเราก็สามารถได้ผลิตชุดเกราะ 15 ดาวได้ครบจำนวนที่ตั้งเป้าเอาไว้ ขอให้ทุกคนรักษามาตรฐานนี้ต่อไป เชิญเลย เชิญเหล่าผู้อาวุโสลุกขึ้นชูแก้วไวน์ในมือก่อนจะจิบด้วยใบหน้าเบิกบานใจ การสร้างชุดเกราะ 15 ดาวนับว่าเป็นเรื่องยากมาก เนื่องจาก monster 15 ดาวไม่ใช่สิ่งที่จะหาได้ง่ายดายยิ่งเป็น core 15 ดาวยิ่งมีจำกัดกว่าจะสร้างชุดเกราะ 15 ดาวออกมาได้ ต้องใช้เวลาหลายเดือน งานเลี้ยงครั้งนี้ที่จัดขึ้นจึงเป็นงานเลี้ยงในตอนเที่ยงเลี้ยงฉลองให้ภารกิจแรกที่พวกเขาทำสำเร็จไปไม่นานมานี้ เมื่อกี้มีรายงานจากแนวหน้าส่งมา นี่ ฉันได้รับงานให้ดูแลโครงการนี้ จำเป็นต้องยกระดับพื้นฐานของทหารให้อยู่ที่ 12 ดาวทั้งหมด เพื่อให้สหพันธ์ของเรายั่งยืนกว่านี้ แอเชอร์มองดูผู้อาวุโสมากมายที่กำลังพูดโครงการต่างๆที่พวกเขารับผิดชอบ การแทรกแซงของเขานับว่าราบเรียบเป็นอย่างมาก โดยการแทรกแซงเข้ามาในครั้งนี้ ของเขานั้นแตกต่างจากเดิมเพราะแอเชอร์ไม่ได้ปลอมตัวเป็นผู้อาวุโส ไม่ได้ปลอมตัวเป็นทหาร เขาใช้เส้นทางส่งอาหารมายังสหพันธ์แห่งนี้ในการแทรกแซง ซึ่งมันง่ายดายกว่าการปลอมเป็นทหารมาก เนื่องจากพ่อครัวนั้นหาได้ยาก และมีน้อย พวกเขาจึงไม่ค่อยได้รับการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดเหมือนทหาร และมีสิ่งหนึ่งที่พ่อครัวได้รับมากกว่าทหารนั่นคือสิทธิในการเดินทางไปยังชั้นที่สูงมากๆของสำนักงานใหญ่ สหพันธ์เพื่อประกอบอาหารที่นั้น แล้วยังเข้าใกล้ผู้อาวุโสได้มากกว่าใช้ยศทหารอีกด้วย ฉันขอตัวก่อน ไว้พบกันใหม่ ได้ขอให้เดินทางปลอดภัย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แอเชอร์ที่เดินปะปนอยู่กับเด็กเสิร์ฟเพราะต้องคอยทำอาหารต่อหน้า ผู้อาวุโสก็ได้ทำงานของเขาต่อไปเพื่อรอให้ผู้อาวุโสเดินทางออกไปให้หมด ซึ่งการที่เขาต้องทำอาหารบนโต๊ะแอเชอร์ไม่ได้เพียงแค่ทำอาหารเท่านั้น เขาได้เข้าถึงตัวผู้อาวุโสสูงสุดจนตอนนี้เขาสามารถเรียกให้ผู้อาวุโสเหล่านี้มาหาเขาเมื่อใดก็ได้ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องไปหาอีกต่อไป การปลอมตัวเป็นพ่อครัวนับว่าง่ายดายกว่าการเป็นทหารมาก วันนี้อาหารอร่อยมาก ขอบคุณสำหรับอาหาร ผู้อาวุโสกลุ่มสุดท้ายเดินจากไปด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แอเชอร์ที่มองดูผู้อาวุโสเดินจากไปทั้งหมดเขาก็เริ่มเดินจากห้องแห่งนี้กลับไปเช่นเดียวกัน โดยตำแหน่งที่เขาประจำอยู่นั้นคือห้องพักที่ติดกับห้องครัว ปิดยังไม่เจออีกเหรอ แอเชอร์ตรวจสอบข้อมูลของเครื่องส่งสัญญาณที่ทิ้งเอาไว้ ผ่านมาแล้ว1วันมันกลับตรวจจับอะไรไม่ได้เลย ถึงอย่างนั้นเขากลับรู้สึกโล่งใจที่มันตรวจจับอะไรไม่ได้ เพราะถ้ามันจับได้หมายความว่าสงครามจะต้องเริ่มขึ้นเร็วกว่ากำหนด ก็ออกก็ออกก็อก เสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้นเบาๆแอเชอร์จึงเปิดประตูไปต้อนรับผู้อาวุโสสูงสุดที่เดินทางมาหาเขาหลังจากถูกเขาออกคำสั่งด้วยพลังจิต เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แอเชอร์จึงให้ผู้อาวุโสคัดลอกข้อมูลให้ในทันที จากนั้นเขาก็ให้ระบบดึงข้อมูลที่เขาสอบถามกับมันมาให้ ด้วยวิธีนี้จะเร็วที่สุด ระบบ ฉันอยากเห็นข้อมูล controller ทั้งหมด ข้อมูลเกี่ยวกับ controller เด้งขึ้นมาจำนวน2รายการด้วยกัน แอเชอร์จึงกดเข้าไปดูก่อนจะพบว่าข้อมูลแรกเป็นข้อมูลเกี่ยวกับศพ controller ทั้ง 20 ตัว พวกมันสวมใส่ชุดเกราะแตกหักกว่า 10% ข้อมูลฉบับที่ 2 เป็นข้อมูลยานสำรวจที่สหพันธ์มิตรที่พบเจอในข้อมูลที่เขากำลังอ่านไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลบนยาน ไม่มีการถอดรหัสข้อความใดๆบนยาน และไม่รู้เลยว่ายานลำนี้มีจุดประสงค์ใดถึงได้เดินทางมายังโลก หลังจากเห็นข้อมูลสองอย่างที่ใช้เป็นต้นกำเนิดของโครงการมากมายแอเชอร์จึงย่นคิ้วด้วยความสงสัย เพราะสิ่งนี้ไม่น่าจะทำให้สหพันธ์มิตรที่เจริญได้รวดเร็วขนาดนี้ จากการพูดของพี่สาวสหพันธ์มิตรที่พัฒนาเร็วมากในช่วง1 ปีที่ผ่านมานี้ เขาจึงคิดว่ามันจะต้องมีข้อมูลลับอื่นเก็บเอาไว้ เพียงของที่ได้จาก controller เท่านี้ แอเชอร์คิดว่ามันยังไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับที่ controller ของสหพันธ์เวเบรียมบอกเขาเกี่ยวกับการค้นพบของสหพันธ์มิตรแอเชอร์จึงหันไปสอบถามผู้อาวุโส ผู้อาวุโส ข้อมูลเกี่ยวกับ controller ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหม เพียงเท่านี้ไม่มากพอจะทำให้สหพันธ์มิตรที่แข็งแกร่งขึ้นได้หรอกนะ ด้วยชุดเกราะของ controller ที่พังเสียหายไปมากกว่าครึ่งแม้จะมีอยู่หลายตัวก็ยากจะนำมาวิจัยต่อยอดให้ได้เทคโนโลยีที่สมบูรณ์ใน1 ปี จากความเสียหายมันจะต้องมีชิ้นส่วนบางอย่างสำคัญหายไป แอเชอร์จึงอยากรู้ว่าสหพันธ์มิตรที่เก็บความลับอะไรเอาไว้อีก ทันทีที่ผู้อาวุโสตอบแอเชอร์ถึงกับอึ้ง ข้อมูลยังมีอีกเยอะที่ไม่ได้เก็บในฐานข้อมูลของสหพันธ์ เราใช้วิธีเก็บเอาไว้ในชิปที่ติดอยู่กลางสมองของผู้อาวุโสสูงสุด แล้วจะทำอย่างไรในการเข้าถึง ต้องกลับไปยังโต๊ะทำงานของฉัน หากอยากจะดูข้อมูลเหล่านี้ แอเชอร์เริ่มคิดถึงความเสี่ยง เขายังไม่อยากให้สหพันธ์มิตรที่ตื่นตูนกลัวจะมีหลายอย่างกระจายตัวหนีไป แล้วถ้าผู้อาวุโสตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ชิปจะคงอยู่ไหม มันจะถูกทำลายเช่นเดียวกัน หากอยากจะถ่ายโอนก็ต้องใช้เครื่องมือเฉพาะเพื่อนำชิปออกมา ความคุ้มค่าคือสิ่งที่แอเชอร์กำลังชั่งใจว่าการลงมือต่อไปนี้สมควรจะทำหรือไม่ หากเขาฆ่าผู้อาวุโสสูงสุดแล้วนำชิปออกมาจากหัวด้วยระบบหนึ่งหนึ่งแม้จะได้ข้อมูล ความลับมา แต่เขากลัวว่าผลที่ตามมาจะร้ายแรง การที่สหพันธ์มิตรที่มีทรัพยากร และกองกำลังไม่ต่างจากสหพันธ์เอเชียน เขากลัวว่าถ้าผู้อาวุโสตาย พวกเขาจะมุ่งเป้าไปยังสหพันธ์ต่างๆ เพื่อตรวจสอบ มันจะหลุดออกจากแผนของเขาที่ต้องการหันปากกระบอกปืนของทุกสหพันธ์ไปยังองค์กรคนนกสีแดง และ controller การที่สหพันธ์มิตรที่ไม่มี controller แทรกแซงเข้ามา และไม่มีองค์กรคนนกสีแดง แทรกแซงอยู่ด้านใน เขาจึงไม่สามารถควบคุมสิ่งใดได้ จึงไม่อยากฆ่าผู้อาวุโสให้เกิดความตื่นตระหนกจนระแวงสหพันธ์รอบข้าง งั้นตอบคำถามฉันมาก็แล้วกัน แอเชอร์จับมือผู้อาวุโสสูงสุด ป้องกันไม่ให้ชิปทำงาน เขาต้องการได้ความจริงจากการพูดของผู้อาวุโส สหพันธ์มิตรที่เจออัน controller สมบูรณ์ใช่ไหม ใช่หัวใจของแอเชอร์เริ่มเต้นรัวกับคำตอบ เขาจึงถามออกไปอีกครั้ง ยานลำนั้นเป็นยานอะไร ตรวจสอบแล้ว หรือยัง จากการตรวจสอบพบว่ามันเป็นยานขนส่งเพียงเท่านั้น ด้านในตรวจเจอสัญญาณชีวิตของ controller หลายพันแอเชอร์หัวใจเต้นรัว เขาต้องการไปยังตำแหน่งที่ซ่อนยานขนส่งในตอนนี้เลยเพื่อฆ่าพวกมัน แล้วตอนนี้พวกมันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หมายความว่ายังไง พวกแกเข้าไปในยานไม่ได้อย่างนั้นเหรอแอเชอร์ย่นคิ้ว จากดีใจเขาก็เกิดความสงสัยแทน เราเป็นคนพบยาน controller จริง เพียงแต่การพบเจอมีอีกสหพันธ์พบเจอกับเราด้วย ครั้งนั้นเป็นภารกิจสำรวจที่ร่วมมือระหว่างสหพันธ์ ส่วนยานที่ฉันพูดไป เราถูกแย่ง แล้วมันอยู่ในแอเชอร์เริ่มย่นคิ้ว อยู่ที่สหพันธ์คริสตัล การที่สหพันธ์มิทิกพัฒนาได้รวดเร็วนั้นเป็นเพราะว่าเราไปเจอคอนโทรลเลอ15 ดาวสภาพสมบูรณ์ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรตาย แต่มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก ด้วยการวิจัยมันเพียงตัวเดียวเท่านั้น พวกเราก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แสดงว่ายานขนส่งคอนโทรลเลอไม่ได้อยู่ที่สหพันธ์มิทิก มันอยู่ที่สหพันธ์คริสตัล ใช่แล้ว ครั้งนั้นพวกเราเป็นฝ่ายแพ้ในการปะทะแย่งชิง สหพันธ์คริสตัลจึงได้ไป จากสายของเราที่ส่งไปข้อมูลล่าสุดที่เราสืบมาได้จากสหพันธ์คริสตัลคือพวกมันพัฒนาได้เร็วมาก เมื่อใดก็ตามที่สหพันธ์คริสตัลนำกองกำลังใต้ดินขึ้นมา แม้สหพันธ์เอเชียนที่ถูกมองว่าก้าวหน้าที่สุดก็ยังมีโอกาสแพ้สูง หากสหพันธ์คริสตัลยังแพ้ถ้าสู้กับสหพันธ์เอเชียนแอเชอร์จึงจะคิดว่ามันแปลกด้วย การเจอยานขนส่งเต็มไปด้วยชุดเกราะคอนโทรลเลอร์พร้อมใช้งาน หากสามารถอ้อนโปรแกรมเข้าไปในชุดเกราะใหม่ และปรับขนาดชุดเกราะให้เหมาะกับมนุษย์ พวกเขาจะได้ชุดเกราะ 14 และ 15 ดาวเป็นหมื่นตัว เพียงเท่านี้ก็กลายเป็นสหพันธ์ที่น่ากลัวได้แล้ว เอาละพอได้แล้ว แกสามารถนำข้อมูลที่อยู่ในหัวออกมาเก็บในชิปด้านนอกได้ไหม ทำได้ งั้นก็ไปทำ แอเชอร์บอกให้ผู้อาวุโสกลับไปทำงานเหมือนเดิมจากนั้นเขาก็เริ่มให้ระบบตรวจสอบข้อมูลของสหพันธ์มิทิก ทันใดนั้นเองเขาก็เกิดรอยยิ้มเมื่อร้านค้าระบบแจ้งเตือนถึงการอัปเดตหลังจากที่พวกเขามีข้อมูลสหพันธ์มิทิกเป็นจำนวนมาก แจ้งเตือนทำการอัปเดตร้านค้าระบบหมวดสหพันธ์มิทิก ระบบ ฉันต้องการทราบข้อมูลองค์กรคนนกสีแดง แจ้งเตือน ภายในข้อมูลของสหพันธ์มิทิกไม่มีข้อมูลองค์กรคนนกสีแดง แอเชอร์ถอนหายใจเมื่อรู้ว่าข้อมูลที่ได้ตรงกับข้อมูลที่เขาสำรวจเองด้วยการใช้ ระบบเดินสอบถามผู้อาวุโสคนอื่นๆ จนพบว่าตำแหน่งผู้อาวุโสในสหพันธ์มิทิกไม่มี ใครเป็นคนขององค์กรคนนกสีแดงสำหรับการแทรกแซงของคอนโทรลเลอร์เขาลองเดินสำรวจทุกชั้นแล้วก็ไม่พบเจอเช่นกัน ตอนนี้เขาจึงมั่นใจได้ว่าสหพันธ์มิทิกปลอดภัยเหมือนสหพันธ์เอเชียนที่ไร้การแทรกแซงของคอนโทรลเลอร์และการแทรกแซงขององค์กรคนนกสีแดง จะทำยังไงดีนะ พวกเขาจึงจะตระหนักถึงการโจมตีของคอนโทรลเลอร์แอเชอร์นั่งรอข้อมูลส่วนสุดท้ายจากผู้อาวุโสสูงสุด หากเขาได้ข้อมูลในชิปฝังสมองของผู้อาวุโสแอเชอร์จะเดินทางมุ่งหน้าสู่สหพันธ์คริสตัล สหพันธ์ที่ถูกระบุว่ามีการค้นพบยานขนส่งคอนโทรลเลอร์แต่ก่อนจะเดินทางออกไปแอเชอร์ต้องหาวิธีทิ้งข้อมูลการโจมตีของคอนโทรลเลอร์เอาไว้ในสหพันธ์มิทิกทว่าเขาก็หาวิธีไม่ได้ การนำข้อมูลของสหพันธ์เวเบรียมที่มีคอนโทรลเลอร์แทรกแซงเข้าไปออกมาเปิดเผย อาจจะทำให้เขาที่เคยเปิดตัวว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการตามล่าคอนโทรลเลอร์ถูกหมายหัวได้เพราะนำความลับอย่างการที่สหพันธ์เวเบรียมถูกแทรกแซงไปเปิดให้สหพันธ์อื่นดู ด้วยการที่สหพันธ์เวเบรียมถูกสหพันธ์อื่นมองว่าพวกเขาไร้ความสามารถ และอาจจะเป็นคนของคอนโทรลเลอร์จะทำให้การร่วมมือในอนาคตล้มเหลวได้ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ หากสหพันธ์เวเบรียมเป็นคนส่งคำเตือนนี้ไปให้สหพันธ์อื่นๆ ผลลัพธ์ก็จะต่างออกไป แม้จะถูกมองว่าเป็นตัวตลกที่ถูกคอนโทรลเลอร์แทรกแซง แต่การลงมือของคอนโทรลเลอร์ที่มีเพียง10ตัวจนทำให้สหพันธ์เวเบรียมย่อยยับ น่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้สหพันธ์อื่นๆ จับตามองเรื่องคอนโทรลเลอร์มากยิ่งขึ้น ได้ยินผมไหม แอเชอร์ติดต่อผู้อาวุโสสูงสุดทางฝั่งสหพันธ์เวเบรียม เขาต้องการให้ผู้อาวุโส จบตอนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe